สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Agri-Futures-Insight นะครับรายการที่จะทำให้ทุกท่านมีความรู้พื้นฐานในการเข้ามามีส่วนร่วมในตลาด AFET ครับจัดทำโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับการซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือว่าสำนักงานก.ส.ล.ครับ วันนี้นะครับ 4 มีนาคม 2557 เดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกเข้ามาถึงแล้วนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือผมจะนำทุกท่านเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับเรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับวันนี้ Insight ยาวกันเลยทีเดียวครับติดตามชมได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับช่วง Insight สัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณเตชะธรลาภอุดมสุขนะครับผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชนครับซึ่งท่านอยู่กับผมตอนนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเตชะธรครับ
ครับ
ในรายการของเราเนี่ยมีการพูดถึงปัจจัยพื้นฐานกันไปพอสมควรแล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยก็เลยอยากจะเข้ามาเรียนปรึกษาคุณเตชะธรในเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยทางด้านเทคนิคบ้างครับผมว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างในการที่จะให้ผู้ที่จะเข้ามาลงทุนนะครับผมในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือครับ
ครับก็ก่อนอื่นที่จะคุยในเรื่องการวิเคราะห์ทางปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าการวิเคราะห์ทางปัจจัยเทคนิคเนี่ยแตกต่างจากการวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานนะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยจะเน้นเรื่องของ
ครับ ครับผม ครับ
factor เรื่องของการคาดการณ์ของด้านเศรษฐกิจเป็นหลัก
ครับ
นะครับหรือว่า demand supply นะครับแต่การวิเคราะห์ทางปัจจัยเทคนิคเนี่ยเน้นในเรื่องของความต้องการในราคาสินค้าในแต่ละตัวอ
ครับ
ย่างเช่นสินค้าของก.ส.ล.เองเนี่ยก็เป็นพวกสินค้า commodity นะครับมี
ครับ
demand supply มีเรื่องข่าวต่างๆที่เกิดผลกระทบต่อความต้องการสินค้าในแต่ละวันนะครับดังนั้นจะเห็นว่าการวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูล
ครับ
แล้วก็จะต้องใช้เวลาที่ผลกระทบของ
ครับ
ข่าวนั้นๆเนี่ยมีผลกระทบต่อราคาเนี่ยอาจจะใช้เวลาสัก 1-2 สัปดาห์ แต่การวิเคราะห์ทางปัจจัยเทคนิคเนี่ยใช้เรื่องของ
ครับ
demand supply ในตลาดคือ
ครับ
การแรงซื้อแรงขายนะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาแค่ 1-2 วัน หลังจากได้รับ
ครับ
ข่าวทั้งข่าวดีและข่าวบวกเข้ามาในกระทบราคานะครับ
ครับผม
ดังนั้นจะมีเห็นข้อแตกต่างแน่ๆก็คือเรื่องระยะเวลาในการวิเคราะห์เนี่ยการใช้ การความรู้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่า
ครับ
นะครับตัดสินใจเร็วกว่า อันที่ 2 คือข้อมูลที่เอามาใช้ ข้อมูลที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์ทางปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยส่วนมากก็จะใช้เรื่องของราคา รูปแบบของราคา
ครับ
แล้วก็ปริมาณซื้อขายหรือ volume นะครับเราเรียกว่า
ครับ
volume ถ้าในสินค้า future เนี่ยเราจะมีเพิ่มเข้ามาอีกอันก็คือ Open Interest หรือ OI นะครับก็จะเป็นตัวบอกสถานะคงค้างว่า
ครับ
ใน future เนี่ยมีความต้องการสินค้านั้นมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ดังนั้นก็จะเห็นว่า ข้อมูลสำคัญในการใช้ความรู้ทางเทคนิคเนี่ยจะใช้อยู่ 3 เรื่องก็คือ 1 pricing อันที่
ครับ
2 volume อันที่
ครับ
3 คือ open interest นะครับ
ครับ
อันนี้มาที่เรื่องของทฤษฎีละทฤษฎีในการวิเคราะห์เนี่ยแน่นอนเราจะมาบอกว่าดูราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็ซื้อขายไม่ได้นะครับเราคงต้องมีทฤษฎีอ้างอิงนะครับ
ครับ
ทฤษฎีหลักเลยหรือทฤษฎีแม่แบบเลยของการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
ก็คือ Dow Theory นะครับ Dow Theory เนี่ยเป็นทฤษฎีในเรื่องของการขึ้นลงของราคา
ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้น ราคา future นะครับ ก็จะมีลักษณะของการ sideway ก่อนนะครับในระดับ1ที่1นะครับจากนั้นก็มีการเปลี่ยนทิศทาง
ครับ ฮะ
ถ้าเป็นขึ้นก็เป็น sideway up นะครับ
ครับ
ถ้าขึ้นไปแล้วแล้วก็ยังขึ้นไปต่อไม่ได้นะฮะก็จะเป็น sideway อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ก่อนที่จะมีการกำหนดทิศทางอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นขาลงก็เป็น sideway down ก็มีอยู่เขาเรียกว่ามีอยู่4
ครับ
step
ครับ
นะครับ4 step นี้เนี่ยเป็นแม่แบบพื้นฐานของลูกคลื่นนะครับลูกคลื่นก็คือมี
ครับ
sideway ก่อนมีขาขึ้นมี sideway แล้วก็ขาลง
ครับ
นะครับซึ่งทฤษฎีดาวเนี่ยเป็นแม่แบบสำหรับการวิเคราะห์ เนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องหาจุดซื้อที่ต่ำและก็ขายจุดขายที่แพง
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นรูปแบบทั้ง4รูปแบบนี้จึงมาประกอบเป็นลักษณะของลูกคลื่นรายวันหรือลูกคลื่นรายสัปดาห์หรือแม้แต่คนที่เป็นนักเทรดเนี่ยอาจจะหาลูกคลื่นราย5นาทีหรือราย10นาทีก็ได้นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานส่วน
ครับ อืม ครับ
การพัฒนาของ Dow Theory เนี่ยจะมีลักษณะของการมองอย่างนี้นะครับว่าในตลาดขาขึ้นเนี่ยลูกคลื่นลูกใหม่
ครับ
จะมียอดที่สูงกว่าลูกคลื่นลูกเดิม นะครับและฐานของลูกคลื่นลูกใหม่เนี่ยจะสูงกว่าของฐานลูกคลื่นลูกเดิมนั่นหมายถึงว่าเราก็จะเห็นเป็นขั้นบันไดจะมองลักษณะเหมือนบันไดก็คือไต่เป็นทีละขั้นทีละขั้นนั่นก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถรู้ได้แล้วว่าด้วยทฤษฎี
ครับ ครับ
Dow Theory เนี่ย สินค้าที่เรากำลังซื้ออย่างเช่นยางเนี่ยนะครับถ้ามีลักษณะของ sideway up ขึ้นไปเนี่ยลูกคลื่นปรับตัวขึ้นเรื่อยๆจุดสูงสุดสูงขึ้นเรื่อยๆจุดต่ำก็ค่อยๆยกสูงขึ้นเนี่ยแสดงว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น
ครับ ครับ
ใน future เราก็จะอยู่ในฝั่งขา long
ครับ
นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ลักษณะของลูกคลื่นไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับมีลักษณะของลูกคลื่นจุด
ครับ
high เสมอกันนะครับจุด low เสมอกัน ก็จะเป็นลักษณะของการ sideway ละ
ครับ
สำหรับคนเล่น future เนี่ยถ้า direction ไม่เกิดเนี่ยก็อาจจะออกจากตลาดก็คือปิดสถานะไปก็คือจะปิดสถานะ
ครับ
short ออกไป
ครับ
นะครับหลังจาก long มาแล้ว รอจนกว่าอะไรครับรอจนกว่าจะเกิดทิศทางใหม่ที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ทิศทางใหม่ก็มี 2 ทิศทางคือทิศทางขาขึ้นกับทิศทางขาลง
ครับ
ทิศทางขาขึ้นก็อย่างที่คุยไปแล้วก็คือจุดสูงสุดสูงใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเป็นทิศทางขาลงล่ะทิศทางขาลงก็คือ มีเกิดจุดต่ำสุดหรือราคาล่าสุดเนี่ยต่ำกว่าราคา รอบที่แล้วหรือลูกขึ้นที่แล้วนะครับแล้วก็มีการต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละรอบแต่ละรอบนั่นก็จะทำให้รู้ว่าตอนนี้นักลงทุนอยู่ในช่วงของตลาดขาลงนะครับถ้าอยู่ในฝั่ง
ครับ ครับ
future เนี่ยก็จะเปิดสถานะ short นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักคร่าวๆในการใช้ Dow Theory นะครับ
ครับผม
ส่วน นอกจากใช้ Dow Theory แล้วเนี่ยยังมีการพัฒนาการใช้ทฤษฎี Dow Theory เนี่ยอาจจะไปใช้ในเรื่องของ Elliott Wave นะครับ
ครับ
Elliott Wave ก็จะเป็นลักษณะของการมองลูกคลื่นขาขึ้นเนี่ย
ครับ
แตกย่อยออกมาจาก Dow Theory Dow Theory บอกขาขึ้นเนี่ย จุดสูงสุดจะต้องค่อยๆทยอยสูงขึ้นใช่ไหมครับแต่
ครับ
Dow Theory เนี่ยจะกำหนดรูปแบบของการขึ้นขึ้นมาเป็น 5 คลื่น 5 คลื่นเช่น
ครับ
คลื่นลูกที่ 1 ก็จะเป็นการปรับขึ้นนะครับส่วนคลื่นลูกที่2เนี่ยก็จะลงแต่ว่าลงไม่ถึงจุดต่ำสุดของลูกคลื่นที่1 นะครับอันนั้นเป็นบ่งบอกว่าสัญญาณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้นสำหรับนัก
ครับ
trading รายวันเนี่ยนะครับหรือใช้ time frame ต่ำๆเนี่ยเขาจะพยายามมองหาลูกคลื่นลูกนี้ก่อนนะครับเพื่อจะเป็นสัญญาณเตรียมตัวว่าตลาดขาขึ้นกำลังจะมานะครับหลังจากนั้นก็จะเกิดอะไรครับก็จะเกิดตามรูปแบบทฤษฎีดาวเลยก็คือคลื่นลูกใหม่ทำจุดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดของแต่ละลูกคลื่นเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งใน Elliott Wave เนี่ยเขามองจะเป็น wave 3 wave 3เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นขาขึ้นที่ยาวนานที่สุด
ครับ
ในบรรดาลูกคลื่นทั้งหมดนั่นก็จะทำให้นักลงทุนที่เข้าไปเก็งกำไรเนี่ยจะรีบซื้อหุ้นหรือซื้อ future หรือเปิด long ในช่วงนั้นปริมาณซื้อขายก็จะเยอะนี่ก็จะเป็นจุดสังเกตว่านักลงทุนที่จะใช้ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะต้องดู
ครับ
pricing ดู volume ช่วงนี้
ครับ
volume จะเยอะละ
ครับ
มันก็เป็นสัญญาณบอกว่านักลงทุนจะเข้าซื้อนะครับหลังจากนั้นไปอีกสักพักหนึ่งแน่นอนว่าราคาเนี่ยไม่สามารถวิ่งไปได้ตลอดเมื่อถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยราคาก็จะเริ่มหยุดตัวนะครับการหยุดพักตัวอันนี้เนี่ยในทฤษฎีของ
ครับ
Elliott Wave แล้วเนี่ยเขาจะมองเป็นเรื่องของการพักตัวคลื่นลูกที่4 นะครับ
ครับ
แต่ยังไม่ใช่ว่าจะเป็นการหมดลูกคลื่นนะครับ คลื่นลูกที่4เนี่ยเป็นการพักตัวชั่วคราวแล้วก็จะมีตามด้วยลูกคลื่นลูกที่5ของ Elliott Wave
ครับ
ซึ่งคลื่นที่5เนี่ยจะเป็นคลื่นสุดท้ายละคนที่มีความรู้ด้าน Dow Theory และก็ Elliott Wave เนี่ยจะระมัดระวังคลื่นลูกที่5มากเลยเพราะว่าถ้าเกิดยังขืนซื้อ
ครับ
long เข้าไปนะครับหรือยังถือหุ้นอยู่เนี่ยคลื่นนี้จะทำให้ติดหุ้น ดังนั้นคนที่เรียนด้านสัญญาณทางเทคนิคแล้วเนี่ย
ครับ
จะมัดระวังคลื่นลูกที่ 5 จะไม่ยอมเข้าไปซื้อหุ้นนะครับแต่จะกลับจะเป็นสัญญาณสำหรับทยอยขายหุ้นหรือปิดสถานะออกไปนะครับแล้วจะมาเริ่ม
อืมครับ
short อีกทีก็เมื่อเกิดการปรับตัวลดลงนะครับตามรูปแบบของคลื่น ABC คลื่น ABC ก็คือหลังจากเกิดคลื่นลูกที่
ครับ
5 แล้วเนี่ยจะมีการปรับตัวลงนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น correction สั้นๆ ปรับตัวลงมานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องไปดูประกอบว่า major trend ของตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้นหรือเป็นขา sideway หรือว่าเป็น downtrend นะครับก็จะใช้ประกอบ
ครับ
คลื่นประกอบของ ABC ในการประกอบ ดังนั้นจะเห็นว่าวิธีลงทุนง่ายๆ
ครับ
ตาม การวิเคราะห์ทางปัจจัยเทคนิคเนี่ยหนึ่งเราใช้พื้นฐานของ Dow Theory
ครับ
อันที่ 2 เราหาจุดซื้อจุดขายจุดตัดสินใจเนี่ยจากคลื่น Elliott Wave
ครับ
นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ก็จะต้องเอาไปควบคู่กับการบริหารความเสี่ยงด้วยหรือกับวินัยการลงทุนนะครับ
ครับผม ครับ
การลงทุนด้วยปัจจัยทางเทคนิคยึดถือหลักของการวิเคราะห์ก็คือ price volume open interest
ครับ
แล้วก็จะต้องมีจุด stop loss และวินัยการลงทุนเพื่อกระจายความเสี่ยง
ครับ
แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงให้ได้นะครับอันนั้นก็เป็นพื้นฐานของการวิเคราะห์ทางปัจจัยทางเทคนิคครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสวรินทร์ เจือศรีกุลรับหน้าที่รายงาน Weekly Update สัปดาห์นี้ค่ะ สรุปภาวะการซื้อขายล่วงหน้าสินค้าเกษตรใน AFET ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 24-28 กุมภาพันธ์ 2557 มีการซื้อขายยางแผ่นรมควันชั้น 3 จำนวน 650 ข้อตกลง หรือคิดเป็นปริมาณยาง 3,250 ตัน ลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้า 14.02% ค่ะ ส่วนการซื้อขายข้าวล่วงหน้ามีปริมาณถึง 8,682 สัญญา เนื่องจากเป็นสัปดาห์ที่ผู้ชนะประมูลข้าวสารสต็อกรัฐผ่าน AFET เดือนส่งมอบมีนาคมจะต้องจับคู่ทำ EFP กับอคส. ทั้งข้าวขาวและข้าวหอมมะลิ เมื่อรวมปริมาณการซื้อขายทั้งตลาดแล้ว เพิ่มขึ้นประมาณ 9 เท่าจากสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ ราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 ล่วงหน้าเดือนไกลใน AFET สัปดาห์นี้ราคาเฉลี่ยทั้งสัปดาห์อยู่ที่ 70.13 บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว 2.93 บาทค่ะ แต่ระหว่างสัปดาห์ราคาปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ราคา RSS 3 เดือนไกลในโตคอมก็เช่นเดียวกัน ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 70.02 บาท ราคายางแผ่นรมควันชั้น 3 FOB กรุงเทพ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 70.05 บาทต่อกิโลกรัม และยางแผ่นรมควันชั้น 3 ตลาดประมูลสงขลา ข้อมูลจากสถาบันวิจัยยางราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 64.20 บาทค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราสงขลา ได้วิเคราะห์ความเคลื่อนไหวของราคายางพาราในปี 2557 ไว้ว่า สถานการณ์ราคายางพารายังคงมีความผันผวนและเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัด เนื่องจากประการแรกสต็อกยางจีนที่เพิ่มสูงขึ้นในรอบ 10 ปีตั้งแต่ปี 2547 ประการที่ 2 คาดว่าอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนจะลดลงจากร้อยละ 7.6 ในปี 2556 เหลือเพียงร้อยละ 7.3 ในปี 57 นี้ ประการที่ 3 สมาคมประเทศผู้ผลิตยางธรรมชาติ หรือ ANRPC คาดการณ์ว่าผลผลิตยางส่วนเกินของโลกในปี 57 อยู่ที่ระดับ 500,000 ตัน ประการสุดท้ายราคาน้ำมันดิบ ซึ่งมีการประเมินว่าในปี 57 ปริมาณการผลิตของประเทศผู้ผลิตนอกกลุ่มโอเปกจะเพิ่มขึ้นถึง 1.7 ล้านบาร์เรลต่อวัน อาจเป็นแรงกดดันให้กลุ่มโอเปกลดกำลังการผลิต ทำให้ราคาน้ำมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญ มาดูราคาข้าวขาว 5% ล่วงหน้าแบบ Vote Option เดือนใกล้ของ AFET สัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาปรับตัวลดลง 22 สตางค์นะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 13.45 บาทต่อกิโลกรัม การซื้อขายหนาแน่นกระจุกตัวอยู่ในช่วงวันที่ 25-27 กุมภาพันธ์ ส่วนราคาข้าวขาว 5% ตลาดขายส่งกรุงเทพ ประกาศโดยกรมการค้าภายใน ราคาปรับตัวลดลงเล็กน้อยเช่นกันเฉลี่ยทั้งสัปดาห์อยู่ที่ 13.33 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ และทั้งหมดนี้คือ Weekly Update สัปดาห์นี้ค่ะ ซื้อขายสินค้าเกษตรล่วงหน้ามั่นใจ โปร่งใส เป็นธรรม กับสำนักงานกสล.ค่ะ
เราพูดถึง Dow Theory ไปแล้วนะครับผมวันนี้มันมีเครื่องมืออะไรที่เราต้องใส่ใจกันอีกบ้างอะครับผม
ครับเครื่องมือการวิเคราะห์ ทางเทคนิคเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราใช้
ครับ
price ใช้ volume
ครับ
ใช้ open interest 3 เรื่องสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็รูปแบบของลูกคลื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎี
ครับ
Dow Theory หรือ Elliott Wave ที่คุยไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปแบบของเส้นทางแล้วกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าสัญญาณที่เป็นสัญญาณใกล้ๆแล้วก็ชัดๆนะครับในการเทรดรายวันหรือเทรด ในราย daily เนี่ย
ครับ
ก็จะมีตัวเครื่องมืออีกสัก 2 ตัวละกันที่เป็นพื้นฐานสำหรับนักลงทุนที่ใช้ปัจจัยทางเทคนิค
ครับผม
ตัวแรกก็คือ bar chart
ครับ
นะครับ bar chart เนี่ยเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าการวาดรูปของราคาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหรือแต่ละช่วงราคา
ครับ ครับ
นะครับโดยเราจะวัดก็คือเหมือน มนุษย์ทุกคนจะมีความสูงใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยสูงเท่าไหร่นะครับผู้ชายโดยเฉลี่ยสูง 170 เซนถ้าสูงมากก็บางคน
ครับ
190 เซนแต่นี้ในเรื่องของราคาหุ้นหรือราคาฟิวเจอร์เนี่ยที่เรามาวิเคราะห์เนี่ย
ครับ ครับ
มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าถ้าราคายิ่งสูงนะครับก็หมายถึงว่าจากราคาต่ำสุดของวันไปถึงราคาสูงสุดของวันเนี่ย
ครับ
นะครับสูงมากก็แสดงว่าวันนั้นตลาดมีการ Action หรือมีการซื้อขายนะครับเขาเรียกว่ามีความน่าสนใจมาก
ครับ
แต่ถ้าวันไหนที่ราคาต่ำสุดในวันกับราคาสูงสุดในวัน
ครับ
ต่ำเตี้ยนะครับก็แสดงว่า ตลาดเนี่ยไม่ได้ค่อยมี action หรือไม่มีปัจจัยอะไรมากระทบ
ครับ
ในตลาดมากนักนะครับ
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นตัวบอกว่าในแต่ละวันเนี่ย มีความสัมพันธ์ ในวันก่อนๆอย่างไรนะครับดังนั้น
ครับ
bar chart เนี่ย เมื่อเราเอาเส้นต่างๆนี้มาเรียงกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีความสัมพันธ์กันนะครับเช่นเมื่อ 3 วันที่แล้วเนี่ยราคา bar chart อยู่ค่อนข้างเตี้ยนะครับก็คือไม่สูงมากนะครับก็เหมือนมีผู้ชายที่เป็นคนแคระอยู่สัก 3 คนนะครับ
ครับ
เราก็รู้แล้วว่าตลาดเนี่ยไม่เคลื่อนไหวนะครับต่อมาวันนี้เองปรากฏว่าเมื่อตลาดเปิดราคา เริ่มขึ้นราคาหุ้นหรือราคาฟิวเจอร์เริ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็สูงกว่า ความสูงของผู้ชายที่บอกว่าเป็น bar chart แทน bar chart 3 วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
สูงขึ้นมาเลยภายในครึ่งชั่วโมง มากกว่าทั้ง3วันที่ผ่านมา
ครับ
นั่นก็แสดงว่าวันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าวันนี้ตลาดมีสิ่งผิดปกติแล้วถ้าเราไปสังเกต volume เนี่ยถ้าเกิดมีปริมาณซื้อขายเพิ่มเข้ามาเยอะเนี่ยก็แสดงว่าทิศทางของราคาเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนทิศละ
ครับ
อันนี้เราก็จะเห็นว่า bar chart เป็นตัวช่วยบอกว่าการเปลี่ยนทิศทางในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
ดังนั้นคนที่รู้ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยเขาก็จะเข้าไป long หรือเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงที่ bar chart กำลังขยับตัว high และมี volume สูง
ครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมี bar chart ขนาดสั้นๆรออยู่อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยจะใช้ดูจังหวะการซื้อขายอันนี้เรียกว่าจังหวะของการซื้อขายแล้ว
ครับ
แล้วถ้า bar chart นั้นขยายตัวไปสูงขึ้นมีความสูงขึ้นจาก low ถึง high สูงขึ้นนะครับแล้วราคาก็ปิดบวกด้วยปิดบวกก็หมายความว่าราคาปิดสูงกว่าราคาเปิด
ครับ ครับ
อันนั้นก็แสดงว่าเป็นทิศทางเชิงบวกเราก็จะย้อนกลับไปดู ทฤษฎี Dow Theory หรือ Elliott Wave ว่า
ครับ
bar chart ตัวนี้อยู่ในคลื่นที่เท่าไหร่นะครับอย่างเช่น
ครับ
bar chart ตัวนี้อาจจะไปอยู่ในคลื่นลูกที่ 2 ซึ่งเป็นคลื่นที่มีการปรับตัวและเตรียมขึ้น
ครับ ครับ
นักลงทุนที่รู้เรื่องปัจจัยทางเทคนิคก็จะรีบซื้อที่ bar chart นี้
ครับ
นะครับ และในทางกลับกันถ้าเกิดราคายังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนมันหยุด เราก็จะเห็นว่า bar chart เนี่ยจากยาวก็จะกลายเป็นสั้นลง
ครับ
พอสั้นลงนักลงทุนก็จะรู้แล้วว่าตลาดเนี่ยเริ่มรับข่าวไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับราคาที่จะขึ้นต่อเนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะมี2ส่วนก็คือวินัยการลงทุนหรือการบริหารความเสี่ยงก็ปิดทำกำไรซะ
ครับ
นะครับแล้วค่อยรอการปรับตัวของลูกคลื่นใหม่อีกอันหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น bar chart นะครับซึ่งทางฝั่งโลกตะวันตกเนี่ยนะครับทางฝั่งยุโรปอเมริกาเนี่ย
ครับ
จะชอบใช้กันเยอะนะครับทีนี้จะมีชาร์ตอีกตัวหนึ่งเขาเรียก
ครับ
Japanese Candlestick Chart
ครับผม
นะครับ ตัวนี้เป็น ชาร์ตที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุด ในโลกของการวิเคราะห์
ครับ
ทางเทคนิคอายุประมาณ 300 กว่าปี
ครับ
นะครับJapanese Candlestick เนี่ยเกิดขึ้นจากพ่อค้าข้าวในญี่ปุ่นนะครับเขาก็จดราคาข้าวทุกวันว่าวันนี้ข้าวขึ้นราคาข้าวลงราคา
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในแต่ละฤดูกาลเนี่ยข้าวราคาเท่าไหร่ทีนี้จากการจด มันเป็นตัวเลข จำไม่ได้จำไม่ไหวเขาก็เลยพัฒนามาขีดเส้นเอาก็ลักษณะจะเหมือน
ครับ
bar chart ที่คุยไปก็คือ
ครับ
จุดต่ำสุดก็อยู่ล่างสุดจุดสูงสุดก็อยู่บนสุดแต่เขาจะเพิ่ม
ครับ
body ของ candlestick ขึ้นมานะครับโดยถ้าราคาเปิดสูง
ครับ
แล้วราคาปิดปิดต่ำนะครับ body แท่งของ candlestick จะเป็นสีแดง
ครับ
นะครับแล้วส่วนที่เป็นราคาต่ำสุดจากราคาปิดเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า leg เป็นขาล่างนะครับถ้าเป็นข้างบนก็เป็น
ครับ
up leg ก็เป็นขาบนนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้รูปแบบประมาณ รูปแบบคร่าวๆอยู่ประมาณสัก 3-4 แบบนะครับที่เป็นปัจจัย หลักๆเลย Japanese Candlestick เนี่ยจะต่างกับ
ครับ
bar chart ตรงที่ว่ามันให้อารมณ์ความรู้สึกที่รุนแรงกว่า bar chart นะครับอย่างเช่นเขาเรียกว่า
ครับ
candlestick ที่เป็น doji นะครับหรือเป็นรูปของตัว body สั้นๆหรือเป็นตัวกากบาทพวกนี้เนี่ยก็มันจะบ่งบอกถึงว่าตลาดไม่มีความมั่นใจ
ครับ ครับ
นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ Japanese Candlestick เป็นตัวยาวๆเหมือนตัวแรกที่บอกนะครับคือ
ครับ
body เปิดจาก ราคาข้างล่างเปิดต่ำแต่ไปปิดสูง
ครับ
นะครับแล้วก็ปิดที่ราคา high ด้วยอันนั้นก็บอกว่าตลาดกำลังมีความต้องการสินค้ามาก นะครับ
ครับ
เราก็ย้อนกลับไปดูว่า volume มากไหมถ้า volume มากก็แสดงว่าตลาดกำลังเป็นขาขึ้นและในทางกลับกัน
ครับ
Japanese Candlestick ก็จะบอกด้วยว่าถ้าเกิดตลาดเป็นขาลงราคาเปิด high แล้วลงมาปิดต่ำ
ครับ
นะครับ body ของ Japanese Candlestick จะเป็นสีแดงตัวใหญ่เลย
ครับ
นะครับแล้วถ้ามี volume มากนักลงทุนที่เล่น future เนี่ยเขาจะย้ายจากฝั่ง long มาอยู่ฝั่ง short
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้ bar chart แล้วก็ candlestick นะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วในการที่นักลงทุนเนี่ยครับใช้ เครื่องมือพวกนี้ครับผมในการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยเกิดเครื่องมือบอกอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจแบบ
ครับ
อารมณ์นึกออกใช่ไหมครับ
อารมณ์ไม่ได้
feel แบบว่าเหมือนกับ ความเชื่อของเราแบบมันน่าจะไปได้อีกนิดนึงเนี่ย คิดว่ายังไงดีครับจะเชื่อเครื่องมือหรือเชื่อตัวเองดีครับ
จะทำยังไงดี เราต้องถามก่อนว่าเราถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือ
ครับ ครับ
เราก็ใช้อารมณ์ในการซื้อขาย
ครับ
อารมณ์นี้เกิดมาจากหนึ่งต้องยอมรับว่าทุกคนรับข่าวสารไม่เท่ากันถูกไหมครับ
ครับผม
อันที่สองก็คือพื้นฐานความรู้กับความเชื่อส่วนตัว
ครับ
ก็เป็นส่วนประกอบของการสร้างอารมณ์ในการเทรดอันที่3ที่ ร้ายกาจและที่ค่อนข้างแย่นะครับก็คือข่าวลือนะครับข่าวลือจากเพื่อนข่าวลือจาก วงการวงในวงนอกวงในก็แล้วแต่ อันนี้ล้วนแต่สร้างอารมณ์นะครับแต่นั่นแน่นอนว่าอารมณ์เนี่ยมันวัดเป็นหน่วยไม่ได้ นะครับวัดเป็นหน่วยไม่ได้แต่เครื่องมือทางเทคนิควัดเป็นหน่วยเป็นตัวเลขอย่างที่เราบอกแล้วครับว่าใช้ pricing ใช้ volume ใช้ open interest นะครับแล้วก็ใช้รูปแบบของ Dow Theory นะครับแล้วก็ใช้รูปแบบของ bar chart กับ candlestick ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์ซะมากกว่าอารมณ์ดังนั้นถามว่าถ้าเราซื้อขายด้วยอารมณ์เนี่ยเราจะขาดวินัยการลงทุนเพราะเรารับทราบข่าวสารไม่เท่ากันดังนั้นสิ่งที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยจะย้ำเสมอคือ การเทรดแบบไม่มีอารมณ์หรือว่าใช้อารมณ์ให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นถ้าราคาอารมณ์เราดีเราอยากซื้อเราคิดว่ามันจะขึ้น แต่ candlestick มันลงแท่งใหญ่ volume ใหญ่ ซึ่งคนที่เรียนเทคนิคเนี่ยเขาแน่นอนเขาต้องขายแต่เราอยากซื้ออยู่คนเดียวนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น กองทุนนักลงทุนสถาบันนักลงทุนขนาดใหญ่ ย่อมมีนักวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้วซึ่งผมคิดว่านักวิเคราะห์ทางเทคนิคส่วนใหญ่คงไม่แนะนำบอกว่าให้ซื้อสวนนะครับเขาก็คงแนะนำให้ขายดังนั้นปริมาณขายมันก็จะออกมาเยอะ ดังนั้นการใช้อารมณ์ส่วนตัวในการซื้อขายเนี่ยต้องใช้ให้น้อยที่สุดนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือให้มากที่สุดการที่เราใช้เครื่องมือเนี่ยมันจะทำให้เราหนึ่งเราวัดผลได้วัดผลได้ในแง่ที่ว่าเราใช้เครื่องมือไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เราเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่จะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต้องเข้าใจในเครื่องมือที่ตัวเองใช้แล้วก็เข้าใจทฤษฎีเข้าใจผู้เล่นคนอื่นด้วยว่าเขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรเราถึงจะใช้ได้นะครับและข้อสำคัญเลยก็คือการบริหารความเสี่ยงนะครับจะต้องมีการตั้งจุด stop loss เพราะว่าอะไรครับการลงทุนมีความเสี่ยงบอกที่แล้วเสี่ยงแต่ว่าเราเสี่ยงแบบควบคุมได้กับเสี่ยงแบบควบคุมไม่ได้คนที่เสียหายส่วนใหญ่มาจากการใช้อารมณ์ก็คือว่าแพ้แล้วไม่ยอมแพ้ แพ้แล้วสู้ต่อเป็นคนใจแข็งเป็นคนชอบชนะแต่ว่าตลาดหุ้นเป็นเรื่องของมวลชนนะครับเราใช้อารมณ์ไม่ได้เราต้องมีวินัยว่าแพ้แล้วรอบนี้แพ้ก็แค่เดินออกจากตลาดยอมรับความแพ้แล้วก็ไปจดแต้มว่าเราแพ้แล้วนะ แล้วค่อยไปคิดว่าคราวหน้าเนี่ยจะทำไงให้ชนะแต่อย่าใช้อารมณ์ในการ ดันทุลังไปว่าจะต้องชนะอย่างเดียวนะครับหลายคนผิดพลาดมาเยอะในเรื่องของการใช้อารมณ์เพราะว่าอยากจะชนะแต่จริงๆเนี่ยถ้ายอมแพ้ตั้งแต่ต้นเนี่ยวันหลังกลับมาชนะก็ได้นะครับครับผม
อย่างนี้ต้องขอขอบคุณคุณเตชะธรมากนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ และนี่คือ Insight สัปดาห์นี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับการเรียนรู้เรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับในการเข้ามามีส่วนร่วมในตลาด AFET นะครับเรียกว่าได้ความรู้กันมากมายเลยทีเดียวกับคุณเตชะธรนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับต้องการรับชมรายการย้อนหลังนะครับหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจรายการนะครับ Agri-Futures-Insight นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าพบกันครับสวัสดีครับ